พี่
อิหยัง
พี่แล้ว
อิหยัง
ขอทุนการศึกษา
อิหยังมึงเล่นหยังคอนเทนต์บ่มึงเล่นหยัง
บอขอการศึกษา
เอ้าไม่ใช่
ยื่นพี่ยื่นนี่
ยื่น เอ้าอีนี่แหมเอ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกนะคะ วันนี้หนูจะมาขอทุนการศึกษาค่ะ แบบครอบครัวหนูไม่ดีค่ะ แม่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์
เอาอีนี่ เอา
ดูสิ
ฮะ
แล้วก็แม่ มือหงิกค่ะ
โอ้ย เอ้าปากบิดมือเหี่ยวบันอัลไซเมอร์พร้อม
แม่ก็
อีนี่
ปากเบี้ยวด้วยค่ะ
โอ้ย ฮะ
เห็นแล้ว
โอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดซะนะปากบิดมือเบี้ยวเด้อปากบิดอีหยังแน่อัลไซเมอร์อีหยังอีก
เฮ็ดดีๆเด้อ
หึ
เฮ็ดดีๆ
เออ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 
นะคะ แล้วแม่ก็ตาเหลือกด้วยค่ะ
โอ๊ยตาเลิกปากบิดมือเบี้ยวเด้อเด้อ
เออ
เศร้ายังโอ๊ยเมื่อยแล้วเร็วๆมันสิพอได้บ่
Wow. แล้วก็
มันสิพอได้บ่ล่ะ
ขาเป๋ค่ะ
เอาอีกแล้วบ่
เดินกะเผลกค่ะ เดินไม่ค่อยได้เท่าไร
มันสิได้บ่ล่ะมันสิได้บ่
ได้อยู่
เอ้าอีนี่แหมโอ๊ย
ดีค่ะ ตื่นมาทำกับข้าวให้แม่กิน แล้วก็
ว้ายมีแต่แม่ตื่นแต่เช้าแม่เฮ็ดกับข้าว
แล้วก็กวาดบ้านถูบ้านค่ะ
อันนั้นก็มีแต่แม่เฮ็ด
แล้ว แล้วหนูก็ทำงานบ้านทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ช่วยงานแม่ทุกงาน แล้วก็ไม่ให้แม่เหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าแม่ป่วยอยู่ค่ะ
โอ้ป่วยพร้อม
ใช่
เออเอาป่วยก็ป่วยสวัสดีเด้อสวัสดีให้ลูกหน่อยเด้อค่ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ขอทุนการศึกษาให้ลูกหน่อยเด้อค่ะ
ก็ ขอให้หนูได้ทุนนะคะ เพราะว่าแม่หนูไม่สบายจริงๆใช่
โอ้โอ้สวัสดีค่ะ